สวัสดีครับกระบะ 4 ประตูออโต้นะครับตัว E Plus ตัวสูงปี 19 นะครับคันนี้เรียกว่าเป็นล็อตสุดท้ายของปีเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับมาใหม่เลยสวยมากสภาพนี้ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะได้ตัวโฉมหน้าหล่อครับเป็นโฉมหน้าหล่อ Rocco นะครับคันนี้ราคาดีด้วยนะครับราคาถูกกว่าคันก่อน10,000นะครับถูกกว่า10,000ผ่อนแค่ 9,000 เท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสีบรอนซ์เงินรถเดิมๆนะครับออปชั่นครบเกียร์ออโต้ รถเพิ่งเข้ามานะสภาพที่เห็นนะครับตรงไหนที่แบบว่าเลอะอยู่นะครับหรือว่าไม่เรียบร้อย ก็บอกเลยว่ามันรถเพิ่งเข้านะครับเดี๋ยวเป้ไปปรับสภาพให้หมดเลยนะครับคันนี้สภาพเข้ามาค่อนข้างสวยนะครับถ้าเต็ม 100% นะของในสภาพมือ2เป้ให้ 95 นะครับเพราะสีเดิมคือสวยมากนะครับสีเดิมสวยเลยนะครับและเป็นตัว E Plus ด้วยนะครับมันจะมี E E Plus แล้วก็ตัว G นะครับตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับต่างแค่เบาะหนังกับแอร์หลังแค่นั้นเองนะครับที่เหลือเหมือนกันหมดเลยนะสวยน่าใช้ครับคันนี้นะไม่แนะนำเลยว่าซื้อได้นะครับ แล้วเดี๋ยวพาดูรายละเอียดรอบคันนะครับว่าสวยแค่ไหนเดิมแค่ไหนนะครับสภาพเป็นยังไงมาเริ่มดูกันเลยครับตัวนี้รถนะครับผลิตในปี 2019 นะครับโฉมหน้าแบบนี้นะครับจะมีตั้งแต่ปีปลายปี 17 นะครับขึ้นมาเนาะก็จะเป็นปีหน้าปี 18 แล้วก็จะเป็นหน้าหล่อนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโฉมหน้า Rocco ครับ ครั้งนี้ได้ปี 19 นะครับซึ่งปีจะใหม่กว่าปี 18 1 ปีนะครับโฉมหน้าเดียวกันนะครับแต่ดอกเบี้ยต่างกันดอกเบี้ยจะถูกกว่าตัวปี 18 ถึง 1 บาทนะครับถ้าเทียบแล้วต่อปีนะเรียกว่าประหยัดไปหลายพันนะครับหลายตังค์เลยนะถ้าเทียบแบบตั้ง6 ปี 7 ปีอย่างเงี้ยครับก็หลายเป็นหลายหมื่นนะผมบอกเลยนะครับว่าดอกเบี้ยถูกกว่า น่าซื้อน่าใช้กว่าจะซื้อเงินสดหรือเงินผ่อนก็ได้นะครับ กระจังหน้าตัวนี้เอกลักษณ์ของเขาเลยจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็เป็นลายตะข่ายแบบนี้นะสีดำ piano black นะครับกรอบโครเมียมแบบนี้ครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนไฟ daytime มีให้ครบไฟหรี่ไฟเลี้ยวซ้ายขวาครบนะครับสันคมรอยต่อครับชัดเจนแบบนี้เลยนะครับสีเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ สีเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ สภาพเดิมๆนะครับสภาพเดิมๆนะส่วนแม็กและยางนะครับแม็กขอบ17ครับ แม็กแท้เดิมนะจะเป็นขอบ17นะครับ แล้วก็ตัวซุ้มล้อเนี่ยตัวนี้นะครับผมบอกนะโป่งล้อเดิมนะครับโป่งล้อเดิมซุ้มล้อทุกอย่างเดิมๆเลยนะครับ ซุ้มล้อเดิมนะครับโช้คสปริงทุกอย่างเดิมหมดนะเดิมๆแบบนี้ครับ ใครหากระบะใช้งานอยู่นะคันนี้ได้ยางนะจะเป็นตัวของยาง AT นะครับยางขอบ17ขนาด265นะครับยางปี22นะครับยางปี22นะยางเนี่ยก็ถือว่าเปลี่ยนมาแล้วนะครับคุ้มนะก็ยางใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะดูให้อีกรอบหนึ่งนะว่ายางควรเปลี่ยนไหมนะครับส่วนเบรกพวกนี้ระบบเบรกเป็น ABS หมดเลยนะครับ ยางเดิมสภาพเดิมนะครับ ตัวออปชันอย่างอื่นที่มีมานะครับกระจกเนี่ยได้เป็นไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ ไฟเลี้ยวในตัวพร้อมนะครับกันสาดมีครบ ฟิล์มรอบคันครบนะครับหูจับโครเมียม แล้วก็เอกลักษณ์ที่เด่นชัดนะครับสำหรับตัว Revo ตัวนี้นะครับ กระจกโครเมียม นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวคำว่า Prerunner เนี่ยจะอยู่ด้านข้างนะครับ ตรงนี้ บ่งบอกนี่คือตัวสูงนะครับ ถ้าคำว่า Z Edition จะเป็นตัวเตี้ยนะครับ ถ้า Prerunner คือตัวสูงนะครับ E Plus จะมีกล้องหลังให้นะครับ E Plus จะมีกล้องหลังให้สังเกตง่ายๆนะครับ และเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับ ท้ายเดิมๆไหมท้ายเดิมนะครับ ไฟท้ายเดิมไม่แตกไม่ร้าวนะครับ หลอดไส้ก็เป็นหลอดเดิมแท้นะครับ ส่วนตัวตะเข็บท้ายเปิดดูนะครับ นี่ท้ายเดิมนะแม็กเลเนอร์เดิมเลยนะ แค่ยังไม่ล้างนะครับ สภาพถือว่าใช้งานน้อยนะ ไม่ค่อยได้บรรทุกนะแบบนี้นะครับ ตะเข็บท้ายซ้ายขวาครับโครงสร้างเดิมๆนะนี่ครับรอยต่อทุกอย่างเดิมหมดเลยนะรถเดิมนะครับ CR CL ตาปั๊มทุกอย่างครบ เห็นไหมครับนี่เดิมนะ รอยพับรอยต่อรถเดิมแบบนี้เม็ดอาร์คชัดคมนะครับ CL CR ครบ นะครับฝาท้ายเดิมนะ ราคานะครับ 539,000ลูกค้าครับ ราคาถูกลงไป 60 ให้ 50% นะครับ ราคาถูก 50% แล้วบอกเลยว่าซื้อได้นะครับ ถ้าถูกแล้วแบบนี้ซื้อได้นะครับ ส่วนโครงสร้างนะเสา A เสา B ดูเลยครับ รถไม่มีชนพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ นี่เห็นไหม หัวนงหัวน็อตเดิมนะครับ ไม่แกะไม่ไขไม่ขยับครับ หัวนงหัวน็อตเดิมสีเดิมเท่ากันหมดเลยนะครับ สีเดิมเท่ากันหมด นะครับ เนี่ย สีเดิมเท่ากันหมดเลย นะครับ สีเดิมเท่ากันนะครับ เสา B หัวนงหัวน็อตเดิม นะครับ เดิมนะหัวนงหัวน็อตเดิมนะครับโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะครับ สีเดิมโรงงานนี่เห็นไหมเสา C ก็เดิมครับเนี่ยสภาพสวยๆแบบนี้ ไม่ลงไปนะสปอตเดิมนะครับ เห็นไหม นะครับรอยต่อเดิมๆคมๆชัดๆนะครับ รอยต่อคมๆชัดๆนะครับเบาะหลังแถว2นะครับ เบาะหลังแถว2นะครับ เป็นเบาะผ้าเดิมเช่นกันนะครับ มีสาย belt คาทง car seat มีให้ครบนะ มีให้ครบเลยนะครับ ตัวถัง body ครับได้เดิมเช่นกันเลยเห็นไหมครับนี่ตัวถัง body เดิมๆนะครับนี่เดิมนะ ตัวถังเดิม นะครับ สภาพสวย ตะเข็บแล้วต่อนะครับ หัวเก๋งกับกระบะท้ายนะครับ ระยะช่องไฟเท่ากันนะครับ มันต้องไม่ใช่ว่าฝั่งนี้ เราจะเท่านี้แต่อีกฝั่งหนึ่งนะมือสอดไม่ได้เลย อันนั้นคือต้องบอกเลยว่าต้องสังเกตแล้วว่ารถมีอะไรหรือเปล่านะครับ ส่วนตะเข็บแม่นะครับ ต้องชัดต้องคมแบบนี้ครับ เดี๋ยวโฟกัสกล้องหน่อยเนี่ยเม็ดอาร์ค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 ครับ อันนี้เดิมโรงงานนะครับ และชายบันไดนะครับ ของเขาจะเป็นสีดำด้านเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นพวกสีบรอนซ์สีอลูมิเนียมอะไรพวกนี้อันนั้นคือเปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้ของเดิมแท้นะ ของเดิมแท้สุดเลยนะครับ แล้วซุ้มล้อครับดูเลยนะครับรถเดิมๆซุ้มล้อเดิมนะเฟชซีเดิมๆนะครับ สีเดิมโรงงานเลยนะครับ สีเดิมโรงงานนะ ก็ ค่อนข้างใหม่นะครับคันนี้ค่อนข้างใหม่เลยนะครับ แล้วก็พวก ลูกหมากช่วงล่างนะครับเดิมๆนะไม่มีน้ำมันรั่วไหลเยิ้มนะครับเดิมหมดนะสภาพเดิมนะครับ ราคานะครับ 539,000เนี่ยซื้อสดได้ซื้อผ่อนได้นะครับ และมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะครับไปบอกก่อนนะจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านครับสวยถูกใจแล้ว add ไลน์มาทักมาได้เลยนะครับเบอร์เป้นะจะเป็นเบอร์ 0947894848 ครับส่วน LineID นะครับ pae_dimond ครับ add มาทักมาได้เลยนะครับ เฟรมเดิมๆนี่ครับเรื่องโครงและเครื่องทุกอย่างเดิมครบสมบูรณ์นะครับ เลขเฟรมนะครับเป้ตรวจแล้วนะตรงนะครับตรงกับในเล่มซื้อได้นะครับ เลขคัสซีเนาะ25500นะครับอันนี้ตรงกับในเล่มนะซื้อได้นะครับสันคมชัดเจนครับ สันคมชัดเจนนะครับแล้วหลังคาเดิมหมดเลย รถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำนะ เปิดปั๊บเปิดประตูนะครับฝั่งคนขับเนาะฝั่งคนนั่งนี่เห็นไหมเดิม นะครับ คอนโซลสีดำตัดด้วยสีบรอนซ์นะครับลำโพง4ดอกรอบคันแบบนี้ สภาพเดิมๆนะ แล้วก็กุญแจนะครับคันนี้ข้อดีเลยกุญแจได้2ดอกแท้นะครับดอกขาย1ดอกนะ นี่ครับผมบอกนะว่าไม่ควรพลาดนะครับ มาลองสตาร์ทดูนะครับ เครื่องเดียวติดนะครับเครื่องแน่นๆฟิตๆเลยเสียงนุ่มๆนะครับอันนี้คือเสียงเดิมโรงงานเขานะครับไมล์ 140,000ครับ ซื้อได้นะไมล์แสนกลางๆนะครับไมล์ 140,000ซอกประตูหัวน็อตเดิมหมดเลยนะครับเดิมๆนะกระจกเป็นไฟฟ้าพับไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกมีให้ครบนะครับ มีให้ครบ รีโว่เวลาขับเกิน20อ่ะมันจะล็อกให้ออโต้เองเวลาขับไปถึง20ใช่ไหมมันจะอย่างนี้เลย ปึ๊บนี่มันจะล็อกให้ออโต้นะครับ ส่วนชุดเกียร์ครับตรงนี้นะเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้หมด manual มีให้ครบหมดเลยแล้วก็จอจะเป็นจอพร้อมกล้อง นะครับจอพร้อมกล้องถอยมาลองสตาร์ทให้ดูนะครับ เข้าเกียร์ถอยลองสตาร์ทเข้าเกียร์ถอยดูนะครับจะมีกล้องเปลี่ยนสลับให้ออโต้เลยนะครับเห็นไหม สลับให้ออโต้นะครับ ซึ่งข้อดีของ e-Plus คือมันมีกล้องให้นะครับเป็นแท้เดิมนะไม่ได้ติดเพิ่มด้วยนะครับ ส่วนตัวพวกแอร์นะครับอารมณ์เป็นระบบอนาล็อกแบบเรืองแสงนะครับเป็นเรืองแสงสีน้ำเงินนะ แล้วก็ช่องนะครับตรงนี้จะเป็นช่อง power outlet ซ้ายขวามีครบเช่นกันนะครับเกียร์โหมดเกียร์เป็นออโต้นะครับ โหมด Eco มีโหมด Power มีนะครับครบๆนะ มีโหมด Eco โหมด Power ให้เลือกชุดเกียร์แบบ Single Shift นะครับ ใครหากระบะใช้งานอยู่นะคันนี้ก็เลือกถูกเลยนะครับเพราะเป้ใช้ถ้าเป็นโตโยต้าเนี่ย ข้อดีคือราคามันดีนะครับซื้อเป็นมือสองแล้วราคามันตกยากนะครับและอย่างหนึ่งนะครับ ราคานี้ซื้อได้นะครับอีกคันหนึ่งอ่ะ549,000นะครับแต่คันนี้ราคาถูกกว่า10,000นะครับสเปคเดียวกันแต่ขายแค่539,000นะครับและรถปี19ด้วยนะครับผมบอกกันนะว่าคุ้มนะครับราคานี้คุ้มครับซื้อได้เพราะอยู่กับรถมาเนี่ยเรียกว่าหลายหลายปีแล้วนะครับ คันไหนผมบอกแล้วถ้าสวยเดิมซื้อได้โอเคแนะนำซื้อเลยนะครับจองได้ อย่างคันนี้นะครับปี19แล้วราคาก็แค่539,000ซึ่งผ่อนแค่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้น เปิดเครื่องมานะครับ อย่างแรกเลยที่เห็นนะครับ ความสะอาดสะอ้านของเครื่องนะเดิมนะ เครื่องรถเนี่ยไม่มีดัดแปลงนะครับ เครื่องเดิมโบเดิมทุกอย่างเครื่องเดิมหมดเลยนะครับ ถ้ารถเดิมผมแนะนำว่าซื้อได้ แต่ถ้าเครื่องแบบ เปลี่ยนโบมานะครับ เรียกว่าทำเครื่องมาหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องซื้อนะ เน้นขายรถเดิมครับ ถ้าลูกค้าเอาไปทำอะไรทำเองเลยนะครับ เพราะรถเดิมมันทนกว่านะครับ รถเดิมมันทนกว่าอยู่แล้วนะครับ ใช้งานยาวๆครับ 30-40 ปีได้เลยนะสำหรับ Revo นะครับ เครื่อง 2.4 ดีเซลเดิมนะ แบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับ ปี 67 ส่วนตัว ในเรื่องของพวกโครงสร้างเดิมๆทั้งหมดนะครับนี่โครงสร้างเดิมนะครับ โครงสร้างเดิม นะครับคานหน้าครับเดิมๆน้ำมัน power ตามระดับปกติหม้อน้ำของเดิมแท้โตโยต้าไม่เคยเปลี่ยน ถ้ามันเปลี่ยนมามันจะไม่ใช่แบรนด์โตโยต้านะครับ แล้วโค้ดไม่ใช่โค้ดนี้นะครับเนี่ย อันนี้คือดูมาแล้วก็รีวิวมาเห็นรอยเยอะนะครับรีโวต้องแบบนี้ครับ เฟรมเดิมโครงสร้างเดิม นะครับ เครื่องเดิมนะ ระบบเบรก ABS น้ำมันเบรกหม้อลมเบรกครับ แล้วเครื่องนะไม่เคยแกะไม่เคยไข อันนี้คือสภาพตอนที่รถยังไม่ล้างนะครับ ยังไม่ล้างนะย้ำว่ายังไม่ล้าง ถ้าล้างแล้วสะอาดสะอ้านสวยกว่านี้เยอะนะครับ สันคมรอยต่อชัดเจนนะครับ หัวน็อตไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ ตาปั๊มโตโยต้าเดิมครบสมบูรณ์นะครับ นี่ของเดิมหมดเลย ฝากระโปรงเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เม้งคาแอร์ อันนี้เพิ่งจะเปลี่ยนนะมั้งแล้วน้ำแอร์มาเนาะนี่ครับ เพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะ ฝากระโปรงเดิมนะครับ นี่ฝากระโปรงเดิมนะ สีสันผิวพรรณเดิมๆหมดเลย ซีลเดิมหัวน็อตเดิมหมดครับ ซื้อได้นะครับ ลูกค้า 539,000นะครับ ซื้อได้ วันนี้ไปฝากด้วยนะครับ Revo 4 ประตูนะครับ 2.4 E Plus ปี 19 สวยเดิมซื้อได้ตัวสูง น่าใช้ครับ หน้าหล่อล็อกโคแบบนี้ ไม่ใหญ่พลาดครับ สวยถึกบึกบึนเครื่องอืดถึกทนนะครับอะไรก็หาง่ายศูนย์ทั่วประเทศนะครับ มันเลยเป็นรถอันดับหนึ่งของไทยนะครับ ที่คนไทยไว้วางใจให้ใช้และเรื่องบรรทุกก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะบนเขาบนดอยนะครับ ป่าเขาทุกอย่างรีโวจบนะครับ ตัวจบต้องรุ่นนี้คันนี้นะครับถ้าสนใจติดต่อหาไปได้ที่เบอร์ 0947894848 ครับ add ไลน์มาแสดงว่าได้นะครับ เดี๋ยววิ่งไปเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับ บริการด้วยใจคุยง่ายเป็นกันเองครับ